สวัสดีครับเบิร์ดโบพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ มา ที่นครนายกนะครับ ก็ยังไม่กลับก็ น่าจะกลับพรุ่งนี้ นี่ก็มา หาหอยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเพราะว่ามันร้อนมากเลย เข้าไป นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ โอ้ตัวใหญ่นี่ว่า
แน่นเลย
โอ้วันนี้หอย ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ โอ้ วันนี้พามาเก็บหอย ก็จะเอาไปต้มนะ อาจจะปิ้งตรงนี้ก็ได้นะเขาไม่ว่า เพื่อนๆมากินกันได้นะครับ ที่นครนายกเนาะ เนี่ย เป็นไงครับ บรรยากาศ ดูก็รู้นะครับ โอ้ยชันมากนะ แต่ มันไม่ร้อนอ่ะ เนี่ยเป็นไข้3 วัน4 วันแล้วนะ มันจะโทรมๆหน่อย วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆแค่นี้ก่อน